สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบกันนะครับว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์อะครับที่มันแตกแล้วเนี่ยมันยังจะสามารถผลิตไฟออกมาได้ไหม โดยการที่เราจะทดสอบผ่านตัววัดโวลต์หรือมัลติมิเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันนะครับว่าแผง จะผลิตไฟออกมาได้เท่าไหร่ อันนี้แผงสเปคอะไรครับ
สเปคนะครับ โวลต์อยู่ที่ 45.40 โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์อยู่ที่ 14.15 แอมป์นะครับ แล้วก็วัตต์อยู่ที่ 605 วัตต์นะครับผม
แผง 605 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมขอดูมัลติมิเตอร์หน่อยครับ โวลต์มายังใช้ได้อยู่นะ 47.5 นะครับ เช็คแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาลอง short circuit แผงกัน เดี๋ยวเรามาลองช็อตกันดูนะครับ อู้ 11.5.14 เลยนะ โอเค เอาออกก่อนครับ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวลองช็อตใหม่ โอเค โอเคครับผม ก็เป็นผลสรุปนะครับว่าตัวแผงเนี่ยถึงแม้ว่าหน้าแผงมันจะยังแตกนะครับ แต่ก็ยังที่จะสามารถ ผลิตกระแสไฟได้อยู่นะครับ แต่ประสิทธิภาพก็อาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ